เฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ งบ 50,000 UC กับการเปิดกล่องระดับ Honor มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะใช้กี่ UC ในการเปิดเอาชุดทอง เจ้าแม่จ๋า ของจริงมันกำลังจะมาแล้วนะ ประทานพรให้ผมด้วย ไปครับ10กล่องแรก skin red dot ออกถือว่าไม่แย่ ดวงมันกำลังมาครับ ไปกันต่อที่ 20 กล่องครับผม ยังถือว่าดีอยู่ ถ้าของมันออกมาเร็ว แปลว่าเราจะเกลือ แต่ถ้าของออกมาอย่างเงี้ย แปลว่าเราไม่เกลือครับ เดี๋ยวรอดูเลยไปต่อที่ 30 กล่องครับ ผมพูดแล้วว่ากล่องต่อไปเราจะไม่เกลือ กล่องนี้40กล่องที่ 40 MR ออกแล้วนะ พี่เติม UC ทางไหนอ๋อขอขั้นโฆษณาแป๊บนึงนะครับคุณดู กดหน้าต่อๆผมครับ แล้วจะมีนิ้วชี้นะฮะ กดตรงนิ้วชี้ แล้วกดเข้าไปในบ้านเขียวนะครับ บอกมาจากจอน56นะครับ จากที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าใจตรงกันใช่ไหม กล่องที่ 60 ระเบิดออกครับ รอบสุดท้ายกับเจ้าแม่ครับ เจ้าแม่ไม่อยากให้เปลี่ยนหรอ รอบนี้เราจะข้ามกันดีกว่าจะข้ามยังไงอะพี่ อีกรอบนึง ขออีกรอบนึงแล้วกัน เปิดให้เด็กมันดู มันต้องอย่างนี้ ผมมีสูตรแหละ ผมจะไม่มองครับ คนดูช่วยบอกด้วยนะครับว่าของดีไหม ถ้าของดีบอกดีนะครับ ถ้าไม่ดีบอกไม่ดี เฮ้ย ดีจัด ดีมากค่ะ เอาเรื่อง ผมพูดตรงๆเลย ชาวเน็ตเชื่อถือไม่ได้ไปเอาแมวมากดแป๊บนึงนะครับ เปิดนะลูก จึ๊บจึ๊บจึ๊บเปิด เปิดแล้ว วันนี้อดข้าวไปหนึ่งมื้อนะลูก ข้ามรอบ ข้ามมาแล้ว อาหาร เฮ้ย โอ้โห ได้ไปแล้ว โอ้โห แลกครับ อย่าพูดคำว่าแลกกับผมได้ไหมครับ เพราะว่ามันจะไม่มีคำว่าแลกในไลน์นี้ครับ แป๊บนึงนะ ผมว่าผมต้องใช้ตัวช่วย ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผม
นี่ครับเพื่อน
ขออะไรหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
อวยพรให้ผมหน่อยไหมครับ แบบน้องจอนขอให้โชคดีนะคะ
โอเคน้องจอนขอให้เปิดกล่องไม่เกลือนะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ไปเปิดเลย <laughs> ได้คำอวยพรมาแล้วพูดเลย ดวงดีแน่นอน มันยังไม่มา ดวงมันส่งมาไม่ถึง เฮ้ย นี่ไง มาแล้วปึ๊บเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยของมันออกรัวๆเลยนะคนดูนี่มันคือพลังของคำอวยพรเดี๋ยวลองกดครั้งหนึ่งครับผมทีละรอบ โอ้โห ครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปืนออกแล้วเด้อครับพี่น้องกล่องเดียวก็ออกเลยครับแค่กล่องเดียวปืนก็ออกครับเปิดกันต่อเลยครับผม นี่ไหลไปอย่าหยุดไหลไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดห้ามหยุดถ้าหยุดแล้วดวงจะไม่ดีห้ามหยุดเด็ดขาดหยุดเถอะหยุดหยุดเถอะหยุดทีไหลแล้ว หยุดเถอะหยุดหยุดบอกให้หยุด10 กล่องดีกว่าเปิดเพลงนี้ทุกรอบผมได้ทุกรอบ ครับ เฮ้ยมา ผมบอกแล้วผมเปิดเพลงเนี้ยผมได้ทุกรอบ ไปครับ เฮ้ย มันต้องอย่างนี้นะโมสามจบรถออกแน่พี่คิดว่าผมจะเชื่อพี่เหรอผมไม่เคยเชื่ออะไรพวกนี้อยู่แล้วครับพี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอออกสักชิ้นหนึ่งตอนนี้ผมขออะไรออกก็ได้ขอแค่ชิ้นหนึ่ง ขอปืนขอท่าขออะไรก็ได้ออกชิ้นเดียวเราได้เลยเยอะมากเลย อะแฮะเลยไหมล่ะพี่ คือมันได้ไปแล้วไง เนี่ยอันนี้ได้แล้วนะอันนี้ได้แล้วแต่ว่าอยากเปิดให้คนดูเห็นครับว่าแบบอย่างน้อยผมก็ยังมีดวงอยู่ ขอบคุณที่ยังออกในเวลาที่เราไม่ต้องการเธอแล้วอ่ะฉันไม่ต้องการเธอแล้วไงคือก่อนหน้านั้นฉันต้องการเธอเธอไม่ออกอ่ะเหลืออีก2กล่องสุดท้ายครับ ถามจริง เนี่ยมันเป็นทั้งแบบนี้อะ GM ปล่อยเลทคือได้ทุกอย่างแล้ว GM ปล่อยเลทเลยคนดูคิดว่าอะไรจะออกก่อนนั้นได้ครับท่าเหรอ ได้มาแล้วปกคลิป เฮ้ย คนที่ไม่ได้ดูในไลฟ์อ่ะผมพูดเลยพี่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ โปรดรับรู้ไว้นะพี่ พี่โดนต้มอีกแล้วนะ มาอีกแล้วเหรอ นี่เป็นไง โห โอ้โห ทุกคน พูดดูดิ คนดู สวยขนาดนี้ต้องไปเติมกันแล้วไหมโอ้โห คือแบบน้องสวยมากคนดูครับ